องค์ราชินี นั้นเป็นสีสง่า ชาวประชาขอเทิดพระแม่ขวัญ พระบารมี ควรคู่ขวัญราชัน ข้าพระพุทธเจ้าขออภิวันสดุดี
ทรงห่วงใย อาณาประชาราษฎร์ ทรงประพาสเยี่ยมเยือนทุกถิ่นที่ ออกตกเหนือใต้ทรงรักใคร่ปราณี สร้างสัมพันธ์น้องพี่ของเราสุขสันต์
องค์พระราชินีศรีลาลังเมตตา ประทานแด่ชนทุกชั้น จะจนหรือมี ใช่ศักดิ์ศรีต่างกัน ด้วยพระทัยตั้งมั่นเหมือนดังมารดอน องค์ราชินี นั้นเป็นสีแห่งลา พระจริยา งดงามเมื่อสโมสร เป็นขัตติยะ เป็นมิ่งขวัญนิกร ขอถวายพระพร ขอสดุดี
12 สิงหาคม อุดมศรี เฉลิมพระชนมราชินีนิรัติไสย คือดวงแก้วขวัญเกล้าของชาวไทย เป็นศูนย์รวมจิตใจไทยทุกคน น้ำพระทัยโอบเอื้อเพื่อทวยราษฎร์ รอยพระบาทก้าวไปทุกแห่งหน บำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชน สร้างกุศลสร้างความรักสามัคคี พระราชินูปถัมภ์นำความคิด หลอมรวมจิตสร้างงานในพื้นที่ ราษฎร์สืบสานวัฒนธรรมประเพณี ศิลปาชีพตามวิถีชีวิตไทย พระเมตตาบารมีเป็นที่ตั้ง ก่อพลังอนุรักษ์ที่ยิ่งใหญ่ โครงการป่ารักน้ำนำจิตใจ รักษาพืชพันธุ์ไม้และสายธาร พระเป็นดั่งมารดาประชาชาติ เอื้ออำนวยทวยราษฎร์เป็นสุขศานต์ พระจริยวัตรอ่อนโยนพ้นประมาณ โปรดประทานน้ำพระทัยด้วยไมตรี เชิญพระพรไตรรัตน์พิพัฒน์ผล บันดาลสุขพระมงคลเกษมศรี แด่สมเด็จพระบรมราชินี เจริญพระชนม์สุขทวีนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะครูและนักเรียนโรงเรียนทิวไผ่งาม